ใช่ครับผมก็ก่อตั้งบริษัทอาหารเสริมขึ้นมาครับชื่อบริษัทว่าโจโจครับผมเปิดกับพี่เวฟใช่ครับผมอยากทำมาตั้งนานมากๆแล้วครับผมคือเราคิดค้นกันมาเป็นเวลาประมาณ3ปีแล้วตั้งแต่เริ่มโควิดนั่นเองครับเริ่มต้นจาก การใช้สายตาผิดวิธีมากจนเกินไป ติดโทรศัพท์
เป็นเรื่องราวของน้องคริส พีรวัสนะเขาตั้งหน้าตั้งตาในส่วนของการทำงานแล้วก็การที่คิดโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นเขาเตรียมตัวค่ะคุณผู้ชมในการเปิดบริษัทแล้วก็เป็นการเปิดบริษัทที่ยิ่งใหญ่ด้วยเพราะว่าเป็นอีกหนึ่ง step ก้าวเดินของน้องเพราะน้องเนี่ยคิดค้นในส่วนของผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยกว่า3 ปีด้วยกันนะโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์อะไรและเกี่ยวกับอะไรบ้างอ่ะคุณผู้ชมฟังจากปากน้องคริส พีรวัสกันค่ะ
ใช่ครับผมก็ก่อตั้งบริษัทอาหารเสริมขึ้นมาครับชื่อบริษัทว่าโจโจครับผมเปิดกับพี่เวฟใช่ครับผมอยากทำมาตั้งนานมากๆแล้วครับผมคือเราคิดค้นกันมาเป็นเวลาประมาณ3ปีแล้วตั้งแต่เริ่มโควิดนั่นเองครับเริ่มต้นจาก การใช้สายตาผิดวิธีมากจนเกินไป ติดโทรศัพท์ติดการแบบคือผมชอบเล่นเกมด้วยเล่น ROV ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ชอบเล่นในไฟที่มันไม่ถูกต้องด้วยไม่สว่างพอหรือว่าระยะห่างระหว่างทีวีกับโซฟามันใกล้มากเลยเพราะผมชอบดูแบบใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บอกกับว่าคือการทำงานของเรามันเจอแสงไฟทั้ง UVA UVB เยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยเกิดตาแห้งขึ้นแล้วเราไม่ได้ดูแลมันคืนน่ะผมไม่เคยหยอดตาเลยจนมันแห้งมากๆจนเวลาที่เรากระพริบตาครับพอตามันแห้งมากๆเปลือกตามันไปขูด จนตาขาวผมเป็นแผลใช่ครับก็เลยเกิดการอักเสบขึ้นแล้วมันทำให้บางครั้งผมนอนเนี่ยมันปลุกผมขึ้นมาเพราะมันแห้งจนแสบมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมนอนไม่ได้มาประมาณ7คืนติดเพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่ active มากๆมันรุนแรงมากๆตาบวมเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันส่งผลกระทบต่องานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเราไม่ดูแลมันกระจกตาทะลุได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมทำตอนนี้เหมือนผมมีโรคประจำตัวเลยอ่ะก็คือเราต้องพกยาหยอดตาติดตัวไว้ตลอดแห้งปุ๊บหยอดหยอดหยอดแห้งปุ๊บหยอดหยอดหยอดไปตลอดเลยครับคือจริงๆคุณหมอบอกว่าให้เราพัก2อาทิตย์รับรองว่าหายแน่แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเปิดกล้องพอดีครับแล้วก็ถ่ายรายการ Golden Song ด้วยคือเราไม่สามารถพักได้จริงๆครับก็เลยต้องพยายาม save เท่าที่ save ได้ไปก่อนคือคำว่าหายขาดที่บอกคือแผลที่มันเป็นอยู่ครับ มันอาจจะหายได้ถ้าเกิดว่าเราดูแลมันอย่างดีภายใน2อาทิตย์แต่โรคตาแห้งของผมเนี่ยไม่หายแล้วหลังจากนี้ผมคงต้องเป็นตาแห้งไปเรื่อยๆโอ้เลิกเลยครับตอนนี้คือเลิกเลยแล้วก็ทีวีที่บ้านไม่ได้เปิดเลยตั้งแต่เป็นตั้งแต่เกือบเดือนแล้วอะครับถูกร่างกายเอาคืนหนักมากไม่เคยไปโรงพยาบาลแบบ7วันติดอะไม่เคยทำเป็นขนาดนั้นเลยครับจริงๆอะปีกุลเขาชงปีนี้นะคือคุณพ่อก็พาผมไปแก้ชง <laughs> ใช่แก้ชงเรียบร้อยครับผมจริงแฟนคลับญี่ปุ่นนะเราก็บอกกับพวกเขาไว้ว่าเราจะไปหลายครั้งแล้วแล้วมันเจอโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บวกกับโซตัสเนี่ยเพิ่งไปฉายคือเป็นประเทศหลังสุดเลยที่เราไปฉายอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอะถ้างั้นเรา เจอกันที่ญี่ปุ่นน่าจะดีที่สุดครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ได้แยกทางกันเพราะโกรธ เพราะทะเลาะหรือมีปัญหาอะไรกันทั้งนั้นครับ ผมรู้สึกว่าคริสสิงเป็น partner ที่ดีต่อกันมาโดยตลอดครับ
คุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของน้องคริส พีรวัสในการที่จะทำโปรเจกต์นี้ แล้วหวังว่าหลายๆคนเนี่ยจะชื่นชอบกับโปรเจกต์ของน้องด้วย
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ส่งความห่วงใยนะ เรื่องของดวงตานะช่วงนี้นะคะต้องรักษาสักนิดนึงนะคะสำหรับคริส
ค่ะ
พีรวัสเนาะ